พี่จอยไปเที่ยวสมุยแต่ว่าแบบว่าไม่ได้แต่งตัวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแบบมิดชิดกว่าเพื่อนเลย
<laughs> ก็เออจอยเป็นคนไม่ค่อยถ่ายรูปเซ็กซี่ลงเท่าไหร่อะค่ะแล้วก็รู้สึกเออช่วงนี้คนถ่ายเยอะเนอะอะไรเงี้ย <laughs> เราก็เลยแบบไม่ถ่ายค่ะ
ก็ความเซ็กซี่ก็ยกให้เพื่อนไปในกลุ่ม
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกคนเด็กมากค่ะ <laughs> ยกให้เลยค่ะ
เราไม่สู้เหรอคะ
เอาเอาเอาจริงๆเหมือนแบบจริงๆเราเคยกับไปกับแก๊งนี้แล้วเมื่อเมื่อสักหลายเดือนที่แล้วเราก็ใส่แต่ว่าเป็นคนไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำแบบเซ็กซี่โดยโดยธรรมชาติอะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แบบเป็นคนแบบถ่ายเซ็กซี่อยู่แล้วอะเออ
อย่างชุดว่ายน้ำที่เราใส่มาก็เป็นตัวของตัวเราเอง
ใช่ใช่ค่ะก็คือเป็นตัวของตัวเองก็คือใส่คือชีวิตจริงก็คือใส่แค่เนี้ยแหละไม่ได้เป็นคนแบบว่าอุ้ยแบบลุคเซ็กซี่ขนาดนั้นค่ะ
น้องๆในทริปมีแบบหยิบยื่นให้พี่จอยลองชุดนี้ลองชุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
น้องจ้าเขาบอกพี่จะเปลี่ยนชุดไหมคะ <laughs> เราแบบถอดกางเกงไหมคะเดี๋ยวเราจะได้แบบว่าเออถ่ายกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือบอกไม่ไม่พี่แบบพี่อยากขายเสื้อสักเอ้ยเสื้อถักคือพี่สาวถักให้อะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่กับขายาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ feedback คนก็ชมว่าว้าวเหมือนกัน เพราะว่านานๆจะเห็นพี่จอยใส่ที
จะเห็นทีนึงแบบ
ใช่ไหม <laughs> คือแค่นี้ก็คือเยอะมากสำหรับจอยแต่ว่าจอยอะค่ะคือส่งให้แม่จริงๆคือเป็นชุดที่แบบนอนอยู่ตรงสระว่ายน้ำว่าเป็น
ใช่
silhouette อะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่ามันดูไม่เห็นชุดว่ายน้ำเลยคือแม่บอกว่าแม่ว่ามันได้อีกนะ <laughs> แม่เชียร์เพราะจอยใส่เป็นชุดว่ายน้ำแขนยาว
แม่เชียร์ด้วย
อ่า
เออแม่ก็บอกว่าแม่ว่ามันใช่ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำอะคือถ้าไปแล้วก็ถ่ายเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวรอสักทริปหนึ่งค่ะ
อาทิตย์หน้าได้ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนค่ะ
พอเราโชว์แบบนี้แบบมีแบบคนแบบ direct เข้ามาบ้างไหมพี่จอย
แบบพวกโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เออจอยไม่เคยเจอนะ
พี่จอยต้องไม่เคยเจอตั้งแต่แบบ
เออ ไม่เคยเจอค่ะไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ทั้งๆที่นานๆเซ็กซี่ทีแบบนี้ก็ไม่มีคนเข้ามาใช่ไหม
แต่คือก็จะมีคนเหมือนพูดว่าเอ้ยแบบดูคือแต่มีคนรอบข้างหรือคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะพูดเยอะแซวแซวเล่นแต่ว่าไม่ได้มีถึงแบบว่าโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ
แต่แม่แบบว่าไอ้นี่ขนาด
แม่บอกว่าคราวหน้าแม่ว่าได้อีก
แม่ไฟเขียว
แพลนไว้
<laughs> ก็ ก็ไม่ได้คิดอะเป็นคนไม่ได้แบบเซ็กซี่แต่ว่าทุกครั้งอะที่แบบอย่างอย่างเคยไปสวิสอะค่ะก็ใส่ชุดว่ายน้ำนั่นคือครั้งแรกที่ลงอะก็คือให้แม่ดูก่อนแม่ก็จะบอกว่ามันไม่โปมันไม่โปอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมีความรู้สึกว่าเออเราเกรงใจอะถ้าจะถ่ายอะไรที่แบบมันเซ็กซี่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ส่งให้คุณแม่ดูก่อนคือก่อนจะโพสต์ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ <laughs> เออไม่น่าเชื่อนะถ่ายเอาให้แม่ดูก่อนค่ะว่าแบบว่าเฮ้ยแม่ลงแบบนี้ได้ไหมโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะค่อนข้างเกรงใจอะ
รอบหน้าแม่ก็
คุณแม่เป็นกองเซ็นเซอร์ไหมคะ
แม่ไม่เคยห้ามเลยนะเอาจริงๆแม่บอกว่าได้แม่ก็ถึงบอกแล้วว่ามันได้อีกนะคือชุดว่ายน้ำทำไมเราต้องใส่แขนยาวด้วยอะลูกเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยใจชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือรอบหน้าแม่ไฟเขียวให้เซ็กซี่กว่านี้เนาะ
ค่ะ
พี่จอยโอเคไหมจัดให้ไห
พี่จอยจะจัดให้ไหมคะ
<laughs> ยังไม่รู้เลยอ่ะไม่ได้ไม่ได้
ม
plan อ่ะเออ
ทริปต่อไปเมื่อไหร่พี่จอย
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีช่วงนี้กลับมาทำงานแล้วค่ะ
แล้วช่วงนี้มีอะไรยังไงบ้างคะ
เลือกชุดไว้ก่อน
<laughs> ก็ละครเพิ่งปิดกล้องไปสองเรื่องค่ะแล้วก็ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็มันจะเปิดกล้องใหม่อีกหนึ่งเรื่องค่ะอืม
หันมาทางละครเน้นละครมากขึ้น
ใช่ค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีอีเวนต์เนาะ <laughs> เออก็เลยแบบก็ถ่ายละครค่ะ
เป็นช่วงประจวบเหมาะกับช่วงที่ละครติดต่อเข้ามาพอดีไหมคะ
ด้วยค่ะอาจจะแบบมันมีแค่แบบรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเออมันก็เป็นว่างที่จะแบบว่ารับละครได้เยอะขึ้นค่ะ
อืมในฝั่งของพี่จอยนี่คือห่างจากงานละครไปนานแค่ไหนแล้วคะพี่จอย
จริงๆมันถ่ายเรื่อยๆนะคือความจริงจะถ่ายเรื่อยๆแต่ว่าละครมันเดี๋ยวนี้อาจจะแบบเรื่องเนี่ยใช้เวลาสักปีนึงอ่ะมันก็เลยเหมือนแบบหายแต่ว่าจริงๆก็คือเนี่ยอย่างที่บอกว่าปิดไปสองเรื่องแล้วก็ก็รอออกอากาศค่ะ
ถามถึงเรื่องที่พี่จอยวางแผนเกษียณหน่อย
อืม ค่ะโอ้
เพราะอะไรพี่จอย
น่ากลัวมาก
เออ
คือไม่ได้ไม่ได้วางแผนเกษียณนะคะจ้างได้นะคะยังรับงานปกติค่ะเพียงแต่ว่าวางแผนในเรื่องการเงินมากกว่าค่ะอืม
อ๋อ
ยังไงบ้างเอ่ย
แล้วแสดงว่าเรามีเป้าหมาย
ก็คือก็คือจะจะคิดว่าแบบว่าเราต้องวางแผนเรื่องการเงินว่าถ้าสมมติว่าฉันเกษียณฉันน่าจะมีแบบว่าเงินเท่าไหร่จะมีรายได้จากแหล่งไหนบ้างอะไรอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะแต่ว่าไม่ได้เกษียณนะคะคือยังทำงานอยู่ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้กดดันตัวเองว่าเราต้อง ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้
คือที่จอยพูดว่าจอยคิดว่าจอยถึงเป้าแล้ว
อ่า
เออก็คือไม่ได้กดดันแต่ว่าจอยมีความรู้สึกว่าคนสมัยใหม่คือเราจะรู้สึกว่าอย่างโควิดอะมันทำให้คนรู้ว่าคือถ้าเราไม่มีเงินเก็บถ้าเกิดว่าเราใช้เงินแบบตามสบายชิวๆอะถ้าเราไม่มีรายได้สักสามเดือนเราเดือดร้อนถูกป่ะเราก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าแบบเฮ้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะว่าเราควรจะคิดได้แล้วว่าเราไม่ใช่แบบหามาได้ร้อยเฮ้ยใช้ไปเก้าสิบเลยก็ได้เดี๋ยวเราก็หาได้ใหม่เพราะมันอาจจะมีความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นแต่ว่าจอยเป็นคน plan ตลอดว่าถ้าสมมติว่าเรามีสักร้อยเราต้องเก็บสักประมาณห้าสิบหกสิบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบมีในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเป็นการหยุดงานไปเลย อันนี้ไม่ใช่นะพี่จอย
ไม่หยุดงานค่ะคือยังรับงานค่ะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ
อ้อนด้วยเนาะว่าให้งานเข้ามาเยอะ
ใช่ค่ะช่วงนี้ซื้อคอนโดด้วยค่ะก็คือจ้างได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ